กีฬามีส่วนช่วยในการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เป็นพื้นฐานส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต กีฬาคือหนึ่งในเส้นทางของการสร้างคน และนำไปสู่การสร้างชาติ พัฒนาโลกอย่างมีมิติ จุดประกายให้เกิดการสร้างคุณค่าร่วมกัน ระหว่างตัวบุคคลและสังคมได้อย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน มีนโยบายสนับสนุนวงการกีฬาในหลายประเภทมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ระดับเยาวชนจนถึงระดับอาชีพ โดยยึดหลักพื้นฐานที่มั่นคง ความร่วมมือที่แข็งแกร่ง และการสร้างโอกาสพัฒนาสู่ความสำเร็จ ปัจจุบันไทยเบฟมีโครงการกีฬาสำหรับเยาวชนมากกว่า สิบ โครงการ เราพร้อมที่จะสร้างโอกาสผลักดันศักยภาพของเยาวชน รวมถึงการมีน้ำใจนักกีฬา Sportsmanship
เรื่อง Sportsmanship ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนให้ความสำคัญ แล้วก็ผลักดันให้ตัวนี้มันเกิดขึ้นมาในสังคม เพื่อเราจะได้มีการอยู่ร่วมกันในสังคมที่ดีขึ้น บริษัทไทยเบฟเองเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องการสนับสนุนกีฬานะครับมาโดยตลอด ฉะนั้นเนี่ยเราอยากสนับสนุนตัวนักกีฬานะครับที่มีพรสวรรค์นะครับแล้วก็มีความมุมานะเป็นกรณีพิเศษ เราพัฒนาในเชิงความดีด้วยนะครับเป็นโครงการที่เราทำกับทุกประเภทกีฬาเลย
ไทยเบฟสร้างโอกาสด้านกีฬาเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน